หน้าที่ของช่าง pattern มีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยนะครับ ต้องวัดตัว ถ้าเราได้สัมผัสรูปร่างของลูกค้าด้วยตัวเอง เรามาทำ pattern นะมันก็จะไม่มีปัญหาสัดส่วนต่างๆ ที่เราจะมากำหนดมันก็จะง่าย ข้อที่ สอง คือถ้าเป็นระบบบริษัทก็จะต้องรับ brief งานจากดีไซเนอร์ซึ่งช่าง pattern จะต้องมานั่งถกเถียงกับดีไซเนอร์ว่าแบบนี้เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ สาม บางที่ช่าง pattern อาจจะไม่ต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ เช่น การทำเทคนิคต่างๆ เพื่อนำเสนอให้ดีไซเนอร์ซึ่งบางบริษัทหรือบางแบรนด์ที่เขาทำเสื้อผ้าระดับสากลนะครับช่าง pattern ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ด้วย สี่ คือการคำนวณผ้า การคำนวณผ้าเนี่ยสำคัญ ถ้าเราใช้ผ้าเยอะเกินโควต้าที่กำหนด ขายตัวละพันห้าแต่เราไปคำนวณผ้าผ้ากินไปแล้ว ห้าร้อย ก็ไม่ได้ ข้อ ห้า นะครับ การ fitting เวลาเราทำเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไปอยู่บนตัวของนางแบบแล้ว ช่าง pattern ต้องดูดีไซเนอร์ก็ต้องดู มีปรับแก้ไขตรงไหนคือปรับตรงนั้นเลย ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เรา fitting เสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราได้ข้อมูลทั้งหมดมา ช่าง pattern ก็ต้องมานั่งแก้ไขรายละเอียดทีละจุดทีละจุด ให้ได้งานที่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ fitting ในรอบต่อไป